ทานไส้กรอกกันนะคะวันนี้ค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ อร่อยค่ะ ตามด้วยพริก ไม่ทานข้าวค่ะ ทานไส้กรอกแทนข้าว ไส้กรอกมันต้องทานร้อนๆนะคะ ทานร้อนๆแล้วจะอร่อยค่ะ แล้วก็พริก ไม่แก่จัดพริกอ่อนๆ กินกับไส้กรอกย่าง อร่อยมากค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นแต่เขาจะใส่ข้าวด้วยค่ะ เราก็เลยกินแทนข้าวได้เพราะมันมีข้าวผสมด้วยในวุ้นเส้น ติดปากเลย <laughs> อร่อยมากค่ะ เขาขายไม้ละ15 บาท ไม้ใหญ่อยู่นะคะ อร่อยมากค่ะ ทานคู่กับกะหล่ำด้วยผักใบกะหล่ำ แซ่บถึงใจ จะมีวุ้นเส้น ไม้เดียวก็จะไม่แทบจะไม่หมดค่ะไม้ใหญ่ อร่อยมากค่ะ มานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ